สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องนัท Channel อันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกในรอบปีของเรานะคะ ที่เรามาถ่ายคลิปกัน วันนี้เราจะมาถ่าย vlog หนึ่งวันของเรานะคะ ตอนนี้เวลา สี่โมงครึ่ง สิบนาฬิกา วันนี้เราก็จะ พาไปดูว่าวันหนึ่งของเราทำอะไรบ้างนะคะ ไปรอดูเลยค่ะ แต่ตอนนี้ขออนุญาตไป ล้างหน้าแปรงฟันก่อน แล้วเจอกันนะคะ ต่อไปแล้วก็วันนี้เราก็จะมาล้างรถนะคะ ทุกคน วันนี้เราจะได้ไปทำธุระที่ในเมืองนะคะ เราไปล้างรถกันเลย
Gets kick.
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ทำการ ล้างรถเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำแต่งตัวไป ข้างนอกนะคะ ก่อนที่เราจะไปข้างนอกเราก็ต้องไปอาบน้ำก่อน พออาบน้ำเสร็จแล้วเราก็ต้องแต่งตัว แต่งตัวเสร็จแล้วเราก็ต้องไปรับคุณเพื่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็แต่งหน้าแต่งตัวอะไรเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราออกไปรับเพื่อนกันเลยค่ะ
อันนี้กระโปรงตัวละเท่าไหร่เหรอคะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปบิ๊กซี เออ อายเขาจัง แล้วกูจะโทรหามันซะได้อะกูบ่มีเบอร์มันนะ
บ่มีเบอร์
ฮะ กูบอกมากูให้เวลาแค่ บ่ายสามครึ่งนะ
เออ มันชิมฟรีปะวะ
เด็ก หนูออกอยู่ตรงนี้ติ
เออ
มาเฮ็ดหยังอะ แล้วมา
โอ้เนี่ย
มากินหรือว่ามาหยัง
มาแจก
มาแจก
ทำขนมแจก
เฮ็ดขนมแจก อ๋อ กูอยากเข้าร้านลิฟโดนัท
ร้านยังเกาะ
ลิฟนี่
อยู่ไหนล่ะ โอ้ไปไหม
เขาว่าหยังก็
บานาน่า
บานาน่า ลิง
ร้านอะไรวะ
เดี๋ยวกระเป๋าลืมของ มันไปทางนั้นจริงแล้วแหละ
มึงมึงต้องเลือกอันนี้มึงก่อน
ถูกไหม แพงแพง สองร้อย แม่กูให้มาพันหนึ่งร้อย ทำไมเอาอ่อนนะ
กูอยากลองอ่ะ ไม่เคยกินหรอกมึงโคตร
มึงเคยกินแล้วสิ
คิวที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้
เค เคได้ อันนี้เรามาอยู่กับไอ้โกโก้ โกโก้ในต้นนะครับ ในต้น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  แต่แดง แต่แดง
มากินมากิน
แล้วมึงไปกิน อุ้ยตัวอ้วนจัง ใช่ป่ะ
ยัง
อ๋อ ใช่ป่ะ ยัง เอามันเหรอ จะเล่นถอนจะให้คลิปให้ เป็นไดโดนัท
จ้ะ มึงลองเบิ่ง
อ่ะ
มันก็แซ่บอะ แต่โคตรเข้มมึงอย่าสั่งเด้อขนมบ่มักเข้มเข้มอะ
กูกินคมได้ กูสวยปะ สวยหรือยัง
จ้ะ สวยสวยสวย
เอาดีๆเด้อ เปิดทางนี้ก่อน โดนัทเนี่ยต้องใช้กินด้วย สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาอยู่กับช่องก้อนรีวิว
เป็นไงบ้างคะ
อ๋อหน้าสูงมา ตะแดง ตะแดงตะแดง แรงตอนนี้เราก็อยู่บ้านกันแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกในรอบหนึ่งปีที่เราจะกลับมาทำคลิปแล้วนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมา ติดตามกันเยอะๆ มาดูกันเยอะๆนะคะ จะได้มีคลิปทำอีกเรื่อยๆ ถ้าทุกคนมาดูให้คนมาติดตามมาดูเยอะๆ มากดแชร์กดไลค์ กดติดตามเยอะเราก็จะมีกำลังใจในการทำคลิปนะคะ วันนี้เราก็ ขอจบการ ทำ vlog หนึ่งวันของเราเพียงแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดี